คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Jurassic Kingdom นะคะทุกคน เอ่อมากันในช่วงเวลา Jackpot Time นะ รอบบ่าย ก็มี พี จี กับ อ่า Relax Gaming เออ ค่ายนี้น่าจะเป็นค่ายใหม่นะ เพราะไม่เคยเห็นเลย อ่ะ ก็มีคนไปเล่นไดโนเสาร์อยู่นะ โอเค เราก็มาตามเขาได้แหละละ เอาจริง อ่ะ ก็สำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะทุกคน ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะคะ ในเวลานั้นๆเนาะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ของแบบนี้มันก็ไม่ได้มีเสียเนาะ อ่ะ ก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับสมาชิกภายในกลุ่มด้วยนะ เอ่อ เพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงกันภายในกลุ่มเนาะ อ่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะ ป่า let's go อ่ะ มาค่ะทุกคน ทุนวันนี้แปดร้อยบาท เออ ทุนก็ค่อนข้างหนักกว่าปกตินะ เพราะคิดว่าไม่อยากซื้อฟรี bet ห้านะทุกคนก็จะมาซื้อฟรีนะ แต่ว่าจะซื้อ bet แปดไปเลย โอ้โห โอ้โห สามบาท ดูทรงแล้วเหมือนจะได้ซื้อเร็วอยู่นะ จ่ายน้อยเหลือเกิน สิบสองบาท โอ้โห ห้าสิบตังค์ เบ็ดสิบนะเนี่ย สวย สิบหกบาท อ่ะ โอ้โห อ่ะ ซื้อเลยแล้วกันนะ อือหือ สิบสี่หมุน เจ็ดตัวปะ เสียวๆอยู่เหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าที่เรากดไปเมื่อกี้นะ ตั้งแต่แปดร้อยนะ มันไม่ค่อยจ่ายเลย โอ้โห ไม่จ่ายเลยวะ ได้แต่ตัวสปินเพิ่ม แต่ว่าไม่คอมโบเลย เออ คอมโบหน่อย โอ้โห เอ โอ้โห จะได้ทุนคืนไหมเนี่ย อื้อหือ เหลือห้าหมุนยังได้อยู่แค่สองร้อย สวย แต่คอมโบแค่รอบเดียวก็ไม่เอาปะ ไม่ได้ปะ โอ้โห นก โอ้โห นกยังสวย ได้แต่สปินนะโห อะไรวะเนี่ย เออ อ่ะร้อยเก้าสิบสองบาท คูณยี่สิบเอ็ดแล้วนะ แต่ว่ายังได้อยู่แค่ห้าร้อยเองอะ โอ้โห คูณยี่สิบสาม อ่ะ บวกอีกหนึ่ง เออ เอาหน่อยเพื่อนนกช่องแรกสวย เอ้ย เออ ให้มันได้อย่างงี้ เออ มันต้องอย่างนั้นดิ สี่ร้อยสิบแปดบาท ให้มันคอมโบหน่อย คูณยี่สิบเจ็ดเอา ตัวใหญ่ๆสักโบ๊ะนึงเนี่ยนะ โอ้โห คูณยี่สิบแปดด้วย อ่ะ จบ เก้าร้อยหกสิบสามบาท มา ต่อเลย อื้อหือ สี่ตัว นกช่องแรก อื้อหือ อื้อหือ ไม้นี้เหมือนจะเกลือ เออ สวย สวย โอ้โห เค อย่างน้อยก็ยังดีนะ คอมโบอยู่ บวกหนึ่ง สวย นก อื้อหือ นกด้วย นกด้วย โอ้ อะ ยังได้ทุนคืนอยู่ คิดว่าจะเกลือซะแล้วนะไม้นี้ พอได้แค่แปดหมุน แต่ก็ยังดีที่ว่ามันก็ยังได้สปินเพิ่มในฟรีด้วยนะ อื้อหือ โอ้โห ไอตัวเขียวช่องแรก โอ้โห ไอเหี้ย โอ้โห โคตรเสียดาย อ่ะ จบ เก้าร้อยห้าสิบบาท ไปเบ็ดสิบเลยดีกว่า มา อือหือ อือหือ สี่สิบห้าบาท อืม ได้อยู่ นก นก โอ้โห ไปตกช่วงแรก โอ้โห ไม้นี้เกลือว่ะ โอ้โห สุดท้าย โอ้ย ไม้นี้เกลือ ร้อยแปดสิบสามบาท โอ้โห อ่ะ เอาก็เอาวะ มา เจ็ดตัว คิว ช่องแรก อือหือ โอ้โห โอ้โห ให้สปินแล้วก็ให้คอมโบด้วยดิ คอมโบให้ด้วยดิ โอ้โห มาอีกแล้ว โอ้ย เจ เออ เอ ช่องแรก โอ้ สวย อ่ะ บวกอีกสอง ยังไม่ไปไหนสักที อ่ะ บวกอีกหนึ่ง ตัวหมุนเท่าเดิม นก สวย อุ้ย ได้เค อยู่ สี่ร้อย เออ นั่นแหละ ที่ต้องการ สวย เก้าร้อยสามสิบหกบาท รอมานาน รอมานานมาก อ่ะ บวกหนึ่ง อื้อหือ เค เออ พันห้าแล้วว่ะ อ่ะ บวกหนึ่ง นก สปินแม่งโคตรอมตะ สวย อุ้ย สี่ร้อย อ่ะ ยังได้บวกมาอีกหนึ่ง หนึ่งสปินนะ ยังไม่ตาย อุ้ย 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 หนึ่งพันเก้าสิบสองบาท มาดิ สามพัน ต้องขอบคุณสปินฟรีในฟรีนะ อืม อะไรคือสปินฟรีในฟรีวะ อะไรวะ งง เค สวย ยังไม่จบ เออ มาดี สี่ร้อยสิบห้าบาท ปิดจบได้สวย จบ สามสิบเอ็ดหมุน สามพันห้า โอเคทุกคน พอแค่นี้ดีกว่านะ ทุนแปดร้อยบาท ได้มา สามพันห้าร้อยสามสิบแปด บาท เออ ก็กำไร สองพัน กว่าบาทเนาะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ อ่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย